เคาะฆ้องแรก ของสโมสรโรตารี่เชียงใหม่สันทราย จัดประชุมเป็นครั้งแรกของปีบริหาร 2566 ถึง 2567 เมื่อวันอังคารที่ 25 กรกฎาคม ณ ร้านอาหารลำดีตี้ขัวแดง อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ มีมวลมิตรโรแทเรียนต่างสโมสรมาร่วมงานเป็นจำนวนมากกว่า 10 สโมสร เมื่อวันอังคารที่ 25 กรกฎาคม 2566 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา 30 นาที ที่ร้านอาหาร ลำดีตี้ขัวแดง อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ สโมสรโรตารี่เชียงใหม่สันทราย โดยการนำของนายกสรินดา เดชพิทักษ์มีสร พร้อมสมาชิกจัดประชุมครั้งแรก The First Meeting เป็นการเคาะฆ้องแรก โดยมีโรแทเรียนจากต่างสโมสรเข้าร่วมประชุมแสดงความยินดีอย่างคับคั่ง เป็นจำนวน 13 สโมสรประกอบด้วย สโมสรโรตารี่เชียงใหม่ สโมสรโรตารี่สารภีเชียงใหม่ สโมสร โรตารี่เชียงใหม่เหนือ สโมสรโรตารี่เชียงใหม่ดอยสุเทพ สโมสรโรตารี่เชียงใหม่ถิ่นไทยงาม สโมสรโรตารี่เชียงใหม่ใต้ สโมสรโรตารี่เชียงใหม่นวรัตน์ สโมสรโรตารี่เชียงใหม่ภูพิงค์ สโมสรโรตารี่นครพิงค์เชียงใหม่ สโมสรโรตารี่ช้างเผือกเชียงใหม่ สโมสรโรตารี่ล้านนาเชียงใหม่ สโมสรโรตารี่ลำพูน และสโมสรโรตารี่นครหริภุญชัย ในโอกาสดีเช่นนี้ ทางสโมสรโรตารี่เชียงใหม่สันทราย ได้เรียนเชิญอดีตนายกวีรพงษ์โตแสงชัย จากสโมสรโรตารี่เชียงใหม่ มาเป็นผู้บรรยายพิเศษในเรื่องรถไฟฟ้า EV มีผู้ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก และการศึกษาเรียนรู้นวัตกรรมของรถยนต์ที่มีการเปลี่ยนแปลงใหม่ จากเปลี่ยนรถยนต์ใช้น้ำมันมาเป็นรถยนต์ใช้พลังงานไฟฟ้า นอกจากนี้ยังมีการนำแม่หมอล้านนา หมอแจ่มสปา มาดูแลสุขภาพและผ่อนคลายร่างกายของผู้เข้าร่วมการประชุม โดยการใช้การประคบร้อนตามหลักแพทย์แผนไทย และยังให้ความรู้ในเรื่องของสมุนไพรและแพทย์แผนไทยอีกด้วย ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้เข้ามาร่วมงานในครั้งนี้เป็นอย่างมาก ทรงศักดิ์พรหมเอี่ยม หัวหน้าศูนย์ข่าวภาคเหนือ ชัยณรงค์อนันทปัญญสุทธิ์รายงาน